สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube ทุกท่านนะคะ มาต่อกัน วันนี้เราจะมาสร้างแบบทดสอบในฟอร์มในส่วนของตัวเลือกนะคะทำเป็น choice เป็น สี่ ตัวเลือกในแบบทดสอบนะคะ หลังจากที่เราฟังเสียง
Shutter.
เสร็จแล้ว
Shutter.
เราก็จะเป็นตัวเลือก choice มา สี่ ตัวเลือกนะคะ โอเค เราจะมาสร้าง choice กันที่นี่ค่ะลากมาได้ question แล้วนะ choice หนึ่ง choice ตัวที่หนึ่งนะคะ เราจะตั้งค่าแบบนี้ ไปเลือกใช้คำสั่ง select ไปที่ data อ่า data ไปที่ Datavalidity นะคะ ไปที่ valid if ตัวนี้ ให้ไปเลือก ให้ไปเลือก select select จากตาราง ตารางตัวไหน ตาราง picture ตาราง picture vocab นะ ไปเลือกตาราง picture vocab แล้วไปเลือกมาจากคอลัมน์ คอลัมน์นี้ค่ะ เอามาจากคอลัมน์นี้ เอาตัวเลือกมาจากคอลัมน์นี้เลย vocabulary นะคะเลือกมาจาก vocabulary อันนี้มันมีตัวช่วยนะ เพราะว่าได้มาจากนี่นี่นี่ได้มาจาก extension ใน Google Chrome เดี๋ยวทำเสร็จจะให้ดูอ่ะ Picture vocabulary ไปเลือกมาจากตารางนี้โดหรือนี่เป็นคำสั่งหรือนะคะ โดยให้ number number เท่ากับ number ไหน number ในตาราง vocabulary เนี่ย เท่ากับ this row this row คือแถวเนี้ยใน number one นี่ ให้ number ใน vocabulary เท่ากับ number หนึ่งในแถวนี้นะถ้ามันเท่ากันก็เลือกมา ดึงมาเลย และ และหรือคือทั้งดึงทั้งตัวนี้และตัวนี้มาด้วย number น้อยกว่าหรือเท่ากับสามเพราะเราจะทำสี่ตัวเลือกนะ picture vocab vocab หายตัว b ไป ใช่ไหมหายตัว b โอเค น่าจะตัว b หายอ่ะโดย number ก็อาจจะน้อยกว่าหรือเท่ากับสามนะคะ นี่ใช้คำสั่ง or นะคะ เสร็จแล้วจะให้มันให้มันเรียงลำดับหน่อย ใช้คำสั่ง sort ไปปิด sort ใส่วงเล็บปิด และวงเล็บตรงนี้ด้วย ให้มันเรียงคำศัพท์หน่อย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลกัน เซฟค่ะ Done อ่า ตรงนี้ ตรงนี้จะขอเป็น อ่า เป็นขอเป็น enum เป็นตัวเลือกแบบ enum enum แล้วก็ขอในรูปแบบ stack stack อ่ะ done ลองเซฟดูนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่ตรงเนี้ย choice หนึ่ง ตัวเลือกที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง นี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ อ่า ให้เรามาเลือก ลองดูฟังก่อน
Speaker.
Speaker อ่า ฟังดูซิมันเป็น choice ไหน เราก็จะเลือก choice นี้ อ่า ในรูปแบบของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองดู บางคนอาจจะชอบ ชอบเป็นแบบ drop down นะ drop down แบบนี้ก็ได้นะ อ่า drop down หรือจะชอบเป็นแบบ button เป็นปุ่ม เดี๋ยวขอดูก่อน เห็นไหม เป็นปุ่มแบบนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่การแสดงผลจะชอบนะคะ ถ้าเป็น drop down มันก็จะเป็นตัวเลือกล่างลง แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นเวลาทำ choice นะอยากให้มันแบบเห็นชัดๆอ่ะ ขอเป็นแบบ stack แล้วกัน done save อ่า ข้อสอง ข้อสามก็เหมือนเหมือนกันค่ะ ลากมาเลยไอ้ choice ตัวนี้ ก๊อปไปเลย เปลี่ยนนิดเดียว เปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนตรงแถว แถวเนี้ย ตรง number ตรงเนี้ย อ่า ต่อไปดูข้อสองค่ะ มา ข้อที่สอง เป็น choice สองนะคะ choice สองตรงนี้เราก็เลือกเป็น enum enum เป็น stack ตรงนี้เป็น text นะจ๊ะ ก็เป็นแบบข้อความ Datavalidity วางมันมา เปลี่ยนตรงนี้เป็น number สอง เพราะเป็น choice ที่สองนะคะ อ่า done save ข้อที่สาม ข้อที่สามลากมันลงมา choice ที่สาม อืม choice ที่สาม ตรงนี้ก็เป็น number สาม อ่ะ save done อ่ะ save อ่า ลองดูข้ออื่นดูซิ แสดงผลไหม ตรึบ อ่ะ
Soap dish.
Soap dish ข้อสอง
Pot.
Pot อ่า ต่อไป
Shutter.
Shutter โอ้ ตัวนี้ลืม เห็นไหม Shutter ลืมไปตั้งเป็น เป็นแบบ อ่า stack ใช้สามก็เป็นแบบ stack อ๋อ ใช้เป็น enum ลืม เขาเป็นแบบ stack ดัน ดันออกมาแล้ว เห็นไหมคะ ได้แล้ว แบบทดสอบ แบบ choice หรือตัวเลือกนะคะ อันนี้ตัวเลือก ถ้าอยากได้มากกว่านี้นะ choice มากกว่านี้เราก็ไปปรับตรงนี้ค่ะ choice สาม เอ่อ Datavalidity ตรงนี้สมมุติว่าอันนี้ข้อที่สามเนาะ เราอยากได้สักสี่ห้าตัวเลือกแล้วก็ปรับตรงนี้ค่ะ สมมติเอาสักสี่ สี่ก็แถวนี้อีกหนึ่ง ก็จะเป็นห้าตัวเลือก ตัวนี้ใช้คำสั่ง or นะคะ ก็เลยได้แบบนี้มา มันก็จะแสดงผลมาให้ เป็นตัวเลือกให้ ข้อสามนะ เมื่อกี้ตั้งค่าที่ข้อสาม เดี๋ยวเราไปดูกัน number สาม มา เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นะคะ ได้ละ อืม เรียบร้อย อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีการทำแบบทดสอบในตัวเลือกโดยใช้คำสั่งเนาะ ใช้คำสั่งใน enum กับ select นั้นตั้งเป็น type ประเภท enum นะคะ ก็ลองมาดู extension ใน Google Chrome ที่พูดไป มันจะช่วยทำให้เราทำงานกับ AppSheet ได้ง่ายขึ้น มันชื่อว่า extension ตัวนี้มีชื่อว่า AppSheet Toolbox นะคะ ไปลองติดตั้งดู AppSheet Toolbox ตัวนี้นะมันเวลาเราเวลาเราพิมพ์สูตร มันก็จะไปอ้างอิง มันจะช่วยเราได้ง่ายขึ้น บางทีก็เราจะได้พิมพ์ถูกนะ มันพิมพ์ได้ง่ายขึ้น มันเป็นตัวช่วยไงนะนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคะ